JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับครั้งที่แล้วนะคะ คุณครูได้ให้เด็กๆได้ลองอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรบ้างนะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะที่ขึ้นต้นด้วยตัว D ตัว E แล้วก็ตัว F สำหรับครั้งนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนให้เด็กๆอ่านคำศัพท์เพิ่มอีก 3 ตัวอักษรนะคะ นั่นก็คือตัว G ตัว S แล้วก็ตัว I เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ จะเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัว G เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ เรามาดูกันที่คำศัพท์คำแรกเลยนะคะ คำศัพท์คำแรกนะคะ คือคำว่า garbage garbage แปลว่าอะไรคะเด็กๆ เด็กๆเห็นรูปไหมคะ ใช่แล้วค่ะ แปลว่าขยะนะคะ คำต่อไปนะคะเด็กๆ คือคำว่าอะไรคะ คำว่า garden อีกครั้งหนึ่งนะคะ garden แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าสวน ต่อไปนะคะคือคำว่า gate gate แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าประตู เรามาต่อกันที่คำศัพท์คำต่อไปเลยนะคะ นั่นคือคำว่า gift gift แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าของขวัญ เด็กๆ เคยได้ของขวัญไหมคะ เคยใช่ไหมคะ สำหรับคำต่อไปนะคะ คือคำว่า girl girl แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าผู้หญิง เรามาต่อกันที่คำศัพท์คำต่อไปเลยนะคะ นั่นคือคำว่า glue glue แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่ากาว เด็กๆ เคยใช้กาวไหมคะ เคยใช่ไหมคะ เด็กๆ ต้องระวังนะคะ กาวเป็นสารเคมีนะคะ เด็กๆ อย่าเอาเข้าปากหรือว่าป้ายตา อย่าดมนะคะ เป็นอันตรายนะคะ เรามาต่อกันที่คำศัพท์คำต่อไปเลยนะคะ นั่นคือคำว่า gold gold แปลว่าอะไรคะเด็กๆ เด็กๆ รู้จักไหมคะ แปลว่าทอง ต่อไปนะคะคือคำว่า good good แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าดี ถ้าเด็กๆทำดีนะคะ เด็กๆก็จะได้คำว่า good แปลว่าทำดีมากนะคะ สำหรับคำต่อไปนะคะเด็กๆ คือคำว่าอะไรนะ คือคำว่า goodbye แปลว่าอะไรคะ goodbye แปลว่าลาก่อนนะคะคำต่อไปนะคะนั่นคือคำว่า grass grass แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าหญ้า เรามาต่อกันที่คำศัพท์คำต่อไปเลยนะคะ นั่นคือคำว่าอะไรคะเด็กๆ คือคำว่า grow อีกครั้งหนึ่งนะคะ grow แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าเติบโต คำศัพท์คำต่อไปนะคะเด็กๆ คือคำว่า goat goat แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าแพะ เด็กๆ เคยเห็นแพะไหมคะคำศัพท์คำต่อไปนะคะ จะเป็นคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัว H เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาต่ออะไรกันเลยนะคะคำต่อไปนะคะคือคำว่า hair hair แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าผมนะคะ แปลว่าเส้นผมนะคะ เส้นผมจะมีทั้งผมสั้นผมยาวแล้วแต่เด็กๆจะไว้ใช่ไหมคะคำต่อไปนะคะคือคำว่า hand hand แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่ามือคำต่อไปนะคะเด็กๆ คือคำว่าอะไรคะ คือคำว่า happy happy แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่ามีความสุข คำศัพท์คำต่อไปนะคะ คือคำว่า head head แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าหัว เรามาต่อกันที่คำต่อไปเลยนะคะเด็กๆ คำต่อไปคือคำว่าอะไรคะ คือคำว่า hero อีกครั้งหนึ่งนะคะ hero แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าวีรบุรุษนะคะคำต่อไปนะคะคือคำว่าอะไรนะคะ คือคำว่า high high แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าสูง เด็กๆ เห็นไหมคะยีราฟสูงใช่ไหมคำต่อไปนะคะคือคำว่า holiday holiday แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าวันหยุดนะคะ ต่อไปนะคะคือคำว่าอะไรคะ คือคำว่า home home แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าบ้าน ทุกคนมีบ้านใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เรามาต่อกันที่คำศัพท์คำต่อไปเลยนะคะเด็กๆ นั่นคือคำว่า hospital hospital แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าโรงพยาบาล เรามาต่อกันที่คำศัพท์คำต่อไปเลยนะคะ เด็กๆ นั่นคือคำว่าอะไรคะเด็กๆ นั่นคือคำว่า hat hat แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าหมวก เด็กๆจะใส่หมวกตอนไหนคะ ตอนที่เด็กๆออกไปข้างนอกเจอแดดใช่ไหมคะ เวลามีแดดแรงๆใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องใส่หมวกนะคะ เพื่อป้องกันแสงแดดโดนหัวนะคะ เดี๋ยวเด็กๆจะไม่สบายนะคะ เรามาต่อกันที่คำศัพท์คำต่อไปเลยนะคะ นั่นคือคำว่าอะไรคะเด็กๆ นั่นคือคำว่า hungry hungry แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าหิว มาต่อกันคำศัพท์คำต่อไปเลยนะคะ นั่นคือคำว่า hen hen แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าแม่ไก่นะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นคำที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัว I เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ เราจะไปต่อกันที่ตัวอักษรตัวต่อไปแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นคำศัพท์คำแรกนะคะ ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัว I นั่นคือคำว่าอะไรคะเด็กๆ นั่นคือคำว่า ice ice แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าน้ำแข็ง ต่อไปนะคะจะเป็นคำว่า ice cream นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ice cream นะคะ คือไอศครีม คำต่อไปนะคะเด็กๆ คือคำว่า idea idea แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าความคิดนะคะ ต่อไปนะคะคือคำว่า ill ill แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าป่วยนะคะ เก่งมากค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ คือคำว่า image image แปลว่าอะไรคะเด็กๆ เด็กๆ เห็นไหมคะ แปลว่ารูปภาพนะคะ เก่งมากเลยค่ะ เรามาต่อกันคำศัพท์คำต่อไปเลยนะคะ นั่นคือคำว่าอะไรคะ คือคำว่า ink ink แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าหมึกนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ศัพท์คำต่อไปนะคะ เด็กๆ คือคำว่า insect insect แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าแมลงนะคะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ เด็กๆ คือคำว่า intent intent แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าตั้งใจนะคะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ เด็กๆ นั่นคือคำว่า invent invent แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าคิดค้นนะคะ ต่อไปนะคะคือคำว่า iron iron แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าเตารีด เก่งมากค่ะ คำต่อไปนะคะเด็กๆ คือคำว่า injured injured แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าบาดเจ็บนะคะ เด็กๆ เห็นไหมคะว่าเขาบาดเจ็บใช่ไหมคะ เรามาต่อกันที่คำศัพท์คำต่อไปเลยนะคะ เด็กๆ นั่นคือคำว่า implore implore แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าขอร้อง วิงวอนนะคะ เรามาต่อกันที่คำสุดท้ายเลยนะคะ เด็กๆ นั่นคือคำว่า ire Ire แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าความโกรธนะคะ เด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ อ่านคำศัพท์ได้ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ วันนี้คำศัพท์ที่คุณครูได้ให้เด็กๆอ่านไปนะคะ คือคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรอะไรบ้างคะ ที่ใช่แล้วค่ะ ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัว G อักษรตัวอะไรอีกคะ อักษรตัว H แล้วก็อักษรตัวอะไรคะเด็กๆ นั่นก็คืออักษรตัว I เก่งมากเลยค่ะ ก่อนจากกันนะคะ คุณครูก็มีเรื่องจะฝากเด็กๆนะคะ นั่นก็คือช่วงนี้นะคะมีไวรัสระบาดอยู่นะคะ เด็กๆต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ เด็กๆต้องใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะหมั่นล้างมือเป็นประจำนะคะ หรือเด็กๆพกเจลแอลกอฮอล์ก็ได้นะคะ ขวดเล็กๆนะคะ ก็จะป้องกันเชื้อโควิดได้แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day. And